สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรัชยาบัวขาว เลขที่ 12 ม5/11 วันนี้จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกในหัวข้อเรื่อง ประวัติพระเยซูช่วงประสูติค่ะ ประวัติพระเยซูช่วงประสูติมีดังนี้ค่ะ นางมารีได้หมั้นกับโยเซฟและได้ตั้งท้องเพราะพระเจ้าโปรดปรานนางมาก วิญญาณบริสุทธิ์จะสวมทับทำให้นางตั้งท้อง ต่อมาฝ่ายมารีไปยังเมืองเบธเลเฮมเพื่อขึ้นทะเบียนพร้อมกับโยเซฟค่ะ แต่ไม่มีที่ว่างพอในเมือง และที่พักที่สามารถหาได้คือคอกสัตว์ค่ะ และในแถบนั้นมีคนเลี้ยงแกะอยู่ด้วย มีทูตหนึ่งองค์มาบอกว่า วันนี้พระคริสต์เจ้ามาบังเกิดที่เมือง คนเลี้ยงแกะจึงรีบไปพบ และเป็นคนบอกข่าวเรื่องการบังเกิดของพระผู้ช่วยให้รอดจากหญิงพรหมจารีค่ะ เมื่อครบ 8 วันจึงเข้าพิธีทางศาสนายิว และให้นามว่าเยซู เมื่อพระเยซูอายุได้ 12 ปี โยเซฟและมารีนำพระองค์ไปยังกรุงเยรูซาเล็มเทศกาลปัสกา เมื่อพวกเขากลับไปแต่พระกุมารยังค้างอยู่ที่นั่น เขาทั้งสองจึงออกตามหาในวันที่ 3 จึงพบ เมื่อพระองค์กลับนาซาเรตพระองค์ก็จำเริญขึ้นในด้านสติปัญญาและร่างกาย เป็นที่ชอบต่อพระเจ้าและคนทั้งปวงค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ